ไอ้ยา
อ้าวอ้าว
แหม action ไม่ได้เลยนะ
อ้าว
ไม่ไม่
เอาต่อไปฝึกเริ่มฝึกเลยเลยนะ
ต้องฝึกห่อไหมฝึกห่อตามอาจารย์ก็ได้
แล้วก็ ขั้นต้นก็คือต้องห่อเท้านี่ให้เป็น
ตามอาจารย์ก็ได้เจี๊ยบ่
นะห อเท้าให้เป็น
โอเค
ก็โดยนะ ปลายแหลมๆเนี่ยของผ้านี่อยู่ข้างบนแล้วให้ไปที่ข้อเท้า
ไปถึงข้อเท้า
นะไปที่ข้อเท้า
เขียนไปทางนี้
จากนั้นก็เราก็พลิกด้านนี้นะ
ยกทางนี้มา ไปยัดไว้ใต้เท้า
ด้วยสวยๆงามๆแล้วก็ไปไว้ใต้
ไว้ใต้ฝ่าเท้า
ฝ่าเท้า
มันจะสวย
นะพอใต้ฝ่าเท้าเสร็จเราก็เตรียมตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้
ถ้าไม่มีที่เขียนก่อนเขียน
ให้สวยเนี่ยตรงนี้ให้สวย
ยัง
นะให้สวยสำหรับส่วนปลายมันก็ไปสวยเองอ่ะ นะส่วนปลายแล้วมันจะไปสวยเอง
มันเสียใช่ไหม
อ่า นะ นะ แล้วก็ อ้าวม้วน
เขียนแต่ชื่อ
ม้วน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 
เว้นห่าง
อ้าว
ขีดก็ขีด
อ้าวม้วนเสร็จอ่ะที่เหลือด้านนี้เราก็มา
เอาทางนี้เข้ามา
นวดกันทีนี้อ่าเรามานวดกัน
จ้ะ
อ่าทีนี้วางข้อเท้าวางเท้าหมอนี่ให้ยกขึ้นยกลงได้เนี่ยยกขึ้นยกลงได้นะ
ถ่าย
พันไปก่อนเอานวดก่อน
นะ วางเงี้ย อ่าให้ให้น่องของคนไข้เนี่ยวาง กับเก้าอี้เนี่ยนะ อ้าวทีนี้เริ่มท่าที่หนึ่งเลย นะท่าที่หนึ่ง อ่า ตรงข้อเท้าเลยนะใต้ตาตุ่มนิดนึงแล้วก็ขยับเงี้ยขยับขยับขยับ แล้วก็ขึ้นข้างบนขยับขยับ นะ
ตรงส้นเท้า
เรานวดขอบฝ่าเท้า แล้วก็นวดข้อเท้านวดขอบฝ่าเท้าก็ อ้าวเสร็จต่อไปก็ ลงน้ำมันเลยลงน้ำมันเลยทีนี้นะ เอาลงน้ำมัน ลงที่ฝ่าเท้าก่อน ลงที่ฝ่าเท้าก่อน จากนั้นก็ ลงฝ่าเท้าเสร็จเราก็ขึ้นบนเลย ถึง สะบ้าหัวเข่านะถึงเข่าเลย ขึ้นไป
ท่าน
เอาข้างนี้ แล้วพอปักข้างนี้เราก็ขึ้น เนี่ย เราลูบขึ้นอย่างเดียว เราถึงแม้ว่าจะเป็นการลูบน้ำมันแต่เหมือนกับการนวด เนี่ยขึ้นอย่างนี้เหมือนกับการนวด
ไม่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 เคย
ทั้งสองข้าง
ตรงกระดูก
อ้าวต่อไปเป็นท่าผ่อนคลายเอารู้จักท่าผ่อนคลายผ่อนคลายก่อน ผ่อนคลายท่าที่หนึ่ง ผ่อนคลายท่าที่สอง ผ่อนคลายท่าที่สอง ต่อไปผ่อนคลายท่าที่สาม นะนี่ท่าผ่อนคลายหมดเลยนะ อ้าวทีนี้เราเริ่มท่านวดเลยบนฝ่าเท้าสามแนว แนวหนึ่ง เล็งนิ้วกลาง รูดลงไปเลย รูดลงไปเลย แนวที่สองด้านนิ้วก้อย เนี่ย เราก็เล็งนิ้วที่ยาวกว่าเพื่อนของเราเนี่ยก็คือนิ้วกลาง นะรูดลงไป รูดลงไปทั้งสามแนวเลย นะ ทั้งสามแนวเลย จากนั้น สามแนวเสร็จแล้วขอบฝ่าเท้าขอบอยู่นี้ขอบอยู่ตรงนี้นี่ขอบอยู่ตรงนี้ เราก็นวดตั้งแต่จมูกมาเลยนี่พื้นที่สะท้อนของจมูกเราทำมือให้ อ่าแล้วก็ลงไง ตั้งแต่จมูกไปเลย แล้วก็ลง ขอบฝ่าเท้าด้านใน อย่างน้อยๆเรา นวดสักสิบครั้งหนึ่งเอาต่อไป ด้านนอกด้านนอก นะด้านนิ้วก้อย เหมือนกันทำมือก็อย่างเงี้ย แล้วก็ลงอย่างเงี้ยแล้วก็ขูดลงไป นะขูดลงไป อ้าวนี่เสร็จ นะ เสร็จ การใช้มือขั้นตอนที่หนึ่งต่อไปก็ใช้ไม้ทีนี้ใช้ไม้ นะต่อไปใช้ไม้ <laughs> นะเอาใช้ไม้เอาก็อาจารย์อันนี้ด้านโน้นมีไหม
ค่ะเอาน้ำมันลูก
อ่า
เอาน้ำมันลูก
เอาเราเริ่มอย่าให้โดนข้อต่อเด็ดขาดอย่าให้โดนข้อต่อ กดลงไปอันแรกเลยอยู่ประมาณนี้หนึ่ง แล้วก็รูดลงไป นะรูดลงไป แนวหนึ่งเสร็จมาแนวสอง แนวสองเสร็จมาแนวสาม นะสามแนวนั่นเองก็ทำซ้ำอีก แนวละประมาณสิบครั้ง อ่า เอาแนวเสร็จต่อไปขอบฝ่าเท้าขอบฝ่าเท้า ลูบจมูก นะลูบจมูกแล้วมากระดูกสันหลังเนี่ยตามแนวนี้กระดูกสันหลัง แล้วทำมือให้จับให้สวยๆนะ เอาทีนี้ถ้าต่อไปอีกขอบฝ่าเท้าด้านนอก อ่าเราก็เริ่ม ตั้งแต่
ลูบน้ำมัน
ขูดนิ้วก้อยเนี่ยไป
เอาน้ำมัน
ขูดนิ้วก้อยไป อ้าวเสร็จขอบฝ่าเท้าด้านในด้านนอก เราก็เข้าง่ามนิ้วเลยทีนี้ นะเราก็เริ่มตั้งแต่หัวแม่โป้งมานี่แหละ นะ ขูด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 วางตรงกลางแล้วก็หมุนตัว ขูดซ้ายขูดขวา วางตรงกลางหมุน ขูดข้างนิ้วขูดข้างนิ้ววางตรงกลางหมุน นะ ทุกนิ้วทุกนิ้ว ขอบฝ่าแล้วก็ตรงกลางหมุนใช้แรงกดนิดนึงนะ อ้าวเสร็จ ใช้ไม้เสร็จนะ ต่อไป เอานิ้วแย่เข้าไปเลย ให้สุดไปเลยนี่นะ สุดไปเลย แล้ว นวด อ่านี่มือนี้เราก็จับไป มือนี้เราก็นวดจมูกก่อน ลูบจมูกนี่จมูก ลูบลงลูบลงลูบลงแล้วก็มาไทรอยด์ ไทรอยด์ลูบลูบลูบจมูกแล้วมากดไทรอยด์นะจมูกแล้วก็ไทรอยด์นะ อ้าวเสร็จนะจมูกกับไทรอยด์เสร็จนะ หลังจากนั้นมา เข้าง่ามนิ้วเลย ง่ามนิ้วกดลงไปดึงขึ้นมากดลงไปดึงขึ้นมา ทุกง่ามนิ้ว กดลงไปดึงขึ้นมากดลงไปดึงขึ้นมา ทั้งสี่ง่ามนิ้วทั้งสี่ง่ามนิ้ว นะเอาเสร็จต่อไปเสร็จ จากนั้นเราทำซ้ำได้เราทำซ้ำได้ อ้าวต่อไป หลังนิ้วหลังนิ้วหลังนิ้ว นะ เราข้างล่างเราใช้ตรงนี้ หัวแม่มือรองไว้ ข้างบน เราก็ ใช้นิ้วตรงนี้ นะใช้นิ้ว แล้วก็ขูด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 ทุกนิ้วทีนี้ทุกนิ้ว ทุกนิ้วเลย ทุกนิ้ว ทุกนิ้วนะ ทุกนิ้ว อ่าพอเสร็จเราผ่อนคลายจะมั่ง เราผ่อนคลายจะมั่ง อ่าอ้าวต่อไปอีก ก็คือดึงนิ้วให้ดังก๊อก อ่า นิ้วมันไม่ดัง ทำให้มือเราดังขึ้นมา อ่า
ฮะ
อ่านี่แหละนิ้วมือเราก็จะดังก๊อก
ไม่ดังก็ไม่เป็นไร
ก๊อก ก๊อกอ่า
ทำให้มือเราดังก็ไม่ดัง
ค่ะ
อ่าเสร็จ เราก็ไปเล่นหูเล่นตา
อ๋อค่ะค่ะของใครคะ
เล่นหูเล่น
จ่ายตังค์ไหม
สองอันนี้หูสองอันนี้ตานะ
จ่ายไหม
นะนะ
เออ
นะ
แต่ไม่ต้องพูดไปแล้ว
ไม่ต้อง
ขูด
ค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวน้องก็รับเอง
ขูด ขูด ขูดนะ เล่นหูเล่นตากดจึ๊ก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 
ไปของเผื่อ
จึ๊ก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  อ่าเอาต่อไปอกทีนี้นี่คอเสร็จคอเสร็จก็มาอก
แม่แม่จะถามดูว่าพี่บีไปไหนแล้ว
หน้าอกก็คือเนิน เนินฝ่าเท้าตรงนี้เรียกว่าอก
แม่จะถามดูว่าพี่บีกลับมาหรือยัง
นะตรงอุ้มฝ่าเท้านี่ก็เรียกว่าท้อง ท้องน้อยนี่ท้อง
ไปไหนแล้วไม่รู้
ที่ส้นเท้าเราเรียกว่า
ผู้ต้องหาไปส่งที่ไหน
เอ่อท้องน้อย อันนี้ท้องอันนี้อกอันนี้คอนี่หัว อ่า นะเราก็นวดของเราเลยทีนี้ นะ ตอนนี้กำลังนวดอก หน้าอกมีอะไรมั่งข้างใน
เคแค่นี้ก่อนแม่มาเรียนนวด
ก็คือมีปอดมีหัวใจมีหลอดลม มีไทรอยด์ นะ สลับกันได้ทั้งคอทั้งอกเนี่ยทั้งคอทั้งอก อ่า นะทีนี้พออกคอหัวคออกเสร็จเรียบร้อยลงมาท้องเลยอ่าวิธีว่า วางมือให้วางไง อ่าวางมือ กดมือนี้ช่วยช่วยไว้ กดลงไปพร้อมแอน อ่าเออพร้อม
ดึง
หุ้ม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 
ดึงดึงไปทั้งเจี๊ยบ
อ่ากดลงไปหุ้ม
อ่า หุ้มอย่างนี้
ฝ่าเท้าลงมา กดลงไปหุ้มฝ่าเท้าลงมา
เออ อืม
กดลงไปหุ้มฝ่าเท้าลงมา จนกระทั่งถึงจุดนอนหลับเนี่ยจุดนอนหลับอย่างเงี้ยอ่ากดลงมา เอาต่อไปแนวสองด้านนิ้วก้อย ก็กดเหมือนกัน ทำในลักษณะของการกดแล้วหุ้มตัวเข้ามา อ่าให้ฝ่าเท้าเนี่ยหุ้มตัวเข้ามา อ่าจนถึงจุดนอนหลับเหมือนกันขนานกับจุดนอนหลับ ต่อไป แนวสาม แนวสามเราก็กดเหมือนกันลักษณะของการหุ้มตัวของฝ่าเท้าเนี่ยแหละ กดลงไป ไปตามลำดับ
น่าได้แรง
จะโดน อวัยวะทุกอวัยวะที่อยู่ในช่องท้องในช่องน้อยท้องทั้งหมดเลยนะ เอาพอหุ้มเสร็จหุ้มเข้ามาอย่างนี้แล้วต่อไปก็แอนออกมา ฉีกเรียนเลยฉีกเรียน อ่าแอนออกมาแอนออกมา แอนออกมา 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 ทำซ้ำทำซ้ำ นะ พอแอนเสร็จหลังจากนั้นก็ถือว่า ครบทุกอันแล้วเราก็ นะ เราก็ผ่อนคลายฝ่าเท้าเราก็ผ่อนคลายฝ่าเท้า อ้าวที่เหลืออวัยวะเพศที่เหลือ อวัยวะเพศด้านนี้นี่นี่อวัยวะเพศทั้งหมดเลยคือท้องน้อยเนี่ยท้องน้อยของเราเนี่ยทั้งหมด อย่าให้ไปโดนตาตุ่มเราเอามือวางนี่แล้วก็หมุนรอบ หมุน หมุน หมุน
นิ้วนิ้วโป้ง
ข้างในอย่างน้อยสิบครั้ง
เป็นวงเวียนปักหลักเอาไว้แล้วใช้นี่
เอาต่อไปด้านนอก
ใช่ใช่
ต่อไปด้านนอก เอาวางเหมือนกันนะหัวแม่โป้งก็วางที่ส้นเท้าเนี่ย แล้วก็นวดนวด นวด นวด เอานวด
นิ้วโป้งวาง
นวด
วางไว้
นะสักสิบครั้งนะแต่ละครั้ง เอาสิบครั้งเอา เอา เสร็จต่อไปเราผ่อนคลายใช่ปะนี่ผ่อนคลายแบบนี้ผ่อนคลาย สามท่า นะนี่ผ่อนคลาย เอาต่อไปก็จะเป็นการกดจุดอีกสลับกันกับมือกับมือ
เย็นด้วย ใจใช่ป่ะไม่น่าใช่
กดจุดครั้งแรกหัวแม่โป้ง อ่าหัวแม่โป้งตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ สมองใหญ่นี่สมอง อ่านี่จับไว้ดีให้มั่นคงมือเราก็แตะไว้จับไว้ แล้วก็กดลงไปช้าๆนะ ให้ตรงเข้าไปเลย นี่สมองใหญ่ ตัดลงมานิดแล้วก็จะเป็นสมองน้อย สมองน้อย เสร็จแล้วก็ต่อม ด้านหลังเนี่ยเป็นต่อมปิตุอิตาลี ปิตุอิตาลี แล้วก็ต่อไปมาจมูก ด้านหน้านี่มาจะด้านข้างมาจมูก จากจมูกเสร็จเดี๋ยวไปลดความดันกัน อยู่ที่โคนนิ้ว อย่าให้โดนข้อต่อเด็ดขาดข้อต่อหัวแม่โป้งเนี่ยนะ อยู่เหนือข้อต่อหัวแม่โป้งมานิด เราก็จับไว้มั่นคงไว้มือนี่มาช่วยไว้ แล้วก็กดลงไป ให้แรง ไม่ต้องแรงมากเกินไป เอากดเสร็จ สิบวินาที เอาต่อไปไซนัสทุกอันเลยไซนัสทุกด้านบนนี้เรียกว่าไซนัสคือพื้นที่สะท้อนของไซนัส กดตั้งแต่หัวลงไปเลย นี่ มือนี้จับถูกไว้ดีเนี่ยจับไว้ดี จับแตะไว้แตะไว้ หนึ่งนิ้วหัวแม่โป้ง ต่อไปก็นิ้วชี้ แล้วก็ต่อไปก็นิ้วกลาง ต่อไปก็นิ้วนาง ต่อไปก็นิ้วก้อย เราจะทำซ้ำอีกได้ทวนขึ้นไป ก้อยนางกลางชี้โป้งไปหรือโป้งโป้งชี้นาง หรือชี้กลางนางก้อยก็ได้นะ อ้าวทีนี้ ง่ามนิ้วง่ามนิ้วตรงนี้จุดง่ามนิ้วสี่จุดสี่จุดสี่จุดเอาจุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ นะ เราก็ฉีกนิดหนึ่งแล้วก็กดลงไป นะ กดลงไป นะ ห้าวินาทีก็พอแล้วเอาต่อไปง่ามนิ้ว นิ้วชี้นิ้วกลางกดลงไปใช้หัวแม่มือประคองไว้ นะ ต่อไปอีก กดลงไป ง่ามนิ้วกลางกับนิ้วนาง ง่ามนิ้วนางกับนิ้วก้อย กดลงไป อ้าวนิ่งไว้นะทำซ้ำได้อีกทำซ้ำได้อีก จากนั้นก็ลงมาในช่องท้องเนี่ยช่องท้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเพราะข้างในนี้มีข้อต่ออยู่ข้อต่อเล็กๆแล้วก็ข้อต่อ เอ่อนิ้วหัวแม่โป้ง ห้ามโดนห้ามกดเนาะ เราก็เริ่มตั้งแต่ ใต้ อก ติดกับท้องน้อยแถวกระบังลม ไตตรงนี้ไตหมวกไตต่อหมวกไต เอากดเริ่มตรงนี้ ไปตามลำดับ ประมาณ หนึ่งองคุลีหนึ่งองคุลี อ่าไปเรื่อยๆนะเราจะก็จะใช้องคุลี มันจะได้เป็นไทยๆหน่อยนะ กดลงไป ห่างครั้งละองคุลี นะโดยทั่วๆไปนี่ก็เขาก็บอกว่าหนึ่งนิ้วนะหนึ่งนิ้ว ก็หนึ่งองคุลี อ่านี่แนวตรงแนวนิ้วกลางต่อไปตรงแนวนิ้วก้อย นะ นิ้วก้อยกับนิ้วนางนี่แหละนะแล้วก็กดลงไป จับอย่าให้โดนเลยนะ นะ อย่าให้โดนข้อต่อ กดไปช้าๆอึดใจหนึ่งประมาณห้าวินาทีแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยห้าวินาทีนะ เอานิ้ว ด้านนิ้วก้อยเสร็จด้านหัวแม่โป้ง นะด้านหัวแม่โป้ง กดลงไป จะเห็นได้ว่าหัวแม่มือเนี่ยจะต้องช่วยกันตลอด นะนิ้วชี้ด้วย ไม่นั้นเดี๋ยวลื่นๆมันก็ถลายไปอื่น นะแต่กดลงไป นะลงไปช้าๆนะลงไปช้าๆอ้าวครบทั้งสามแนว ได้ทุกอวัยวะในช่องท้อง เอาต่อไปใน เชิงกรานในเชิงกรานคือท้องน้อย จุดนอนหลับ เราก็เป็น จันทร์ครึ่งดวง กดไปนี่กดไปนี่ให้ได้จันทร์ครึ่งดวง เป็นดอกจัน จันทร์ครึ่งดวง เราจะบอกว่าจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็ได้ <laughs> นะจันทร์ครึ่งดวง โดยใช้หัวแม่มือเนี่ยตัวช่วยนะ เอาอีกอันหนึ่งก็คือซิกแซก เราจะซิกแซกจาก หัวแม่โป้ง ก็ได้นิ้วก้อยก็ได้ไปแบบนี้นะ เอาหัวแม่มือช่วยไป ไปด้านซิกแซกไปซ้ายซิกแซกไปขวาขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา ทั้งฝ่าเท้าเลยทั้งฝ่าเท้าเลย อ่า เอาทีนี้ด้านนิ้วก้อยมั่งกดไป ไปละ ซิกแซกซิกแซกซิกแซก ซิกแซกซิกแซก อ้าวก็ครบ อ่าครบเอาผ่อนคลายซะหน่อย ผ่อนคลายซะหน่อย นะ อ้าวทีนี้ฝ่าเท้าทั้งหมดเนี่ยเสร็จนะนี่ฝ่าเท้าเนี่ยเรากดจุดมั่งนวดมั่งเสร็จเอาไปขึ้นหลังเท้า เอาขึ้นหลังเท้า ขึ้นหลังเท้าแล้วเราจะลงน้ำมันอีกหน่อยก็ได้นะการลงน้ำมันเราต้องลูบขึ้นบนอย่างเดียว นะให้เลือดมันขึ้นไปข้างบนนั่น
ดูดูไม่ไม่เอาไว้ นี่ยายนั่งอยู่
นะ ด้านนี้ก็เหมือนกันลูบขึ้นไป ลูบขึ้นไป เอาหลังเท้า
เส้นมันคึบ
นะเอาหลงหลังเท้าเราก็ วนวนวนหลังเท้า วงเล็กๆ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 เอาให้ทั่วเลยนะทั่วหลังเท้าเลย ทั่ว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  ทั่ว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 หลังเท้า ไป อ่า นะ เอาพอทั่วหลังเท้าแล้วเราก็ขูด เข้าให้ได้ตามร่องของเส้นเอ็นตามร่องกระดูกอ่าผ่านมา ขูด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 ให้ทั่วอ่า พอทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ ตัดกระบังลมตรงนี้คือกระบังลมเนี่ยกระบังลมอย่างเงี้ย อ่า เนี่ยจะเห็นได้ว่ามือซ้ายเราทำงานด้วย มือซ้ายเราทำงานด้วย มันก็จะไปแบบ smooth smooth อ้าวเสร็จอ้าวต่อไปอีก นะ ต่อไปอีก ข้อเท้ามาที่ข้อเท้า อ้าวมืออยู่ในอุ้งอุ้งเอ่อส้นเท้าอยู่ในอุ้งมือเรา
หน้าตา
อ่าหัวแม่มืออ่านวดตั้งแต่ตาตุ่มเนี่ยใต้ตาตุ่มนะไม่ใช่บน
ใต้ตา
อ่าใต้ตาตุ่ม อ่านวดนวดนวดจากล่างขึ้นบนจากล่างขึ้นบน เนี่ยนะเนี่ย อ่านี่ได้ตาตุ่ม เออได้ข้อเท้าได้ข้อเท้า ใครข้อเท้าแพลงเงี้ยก็นวดกันอย่างเงี้ย อ้าวต่อไปอีกก็ข้อเท้าเหมือนเดิมแต่ เราใช้มืออย่างงี้ อ่ะเนี่ยใช้มือ
เอามือข้างนู้น
แล้วก็รูปขึ้นบน อ่ามาตรงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ลูบไปตามลาดหน้าแข้ง นะเส้นมันมาตามนี้ล่ะเนี่ยเส้นนี้มาตามนี้ อ้าวข้างในอีกอ่าข้างในอีกแล้วก็ไปที่น่องเลย นะ แล้วก็ไปที่น่องเลย เห็นไหมเวลาเรานวดขึ้นเนี่ยหลอดเลือดมันก็จะ ไหลขึ้นบนเห็นไหมนี่ดำอยู่นะพอเรานวดไปอย่างนี้ปั๊บเดี๋ยวมันก็หายไปเห็นไหมหายเลย เดี๋ยวมาใหม่หายเลยมาใหม่อ่านะ นี่คือประโยชน์ของมันใครเป็นหลอดเลือดขอดที่น่องเราก็นวดถูกต้องแล้วมันก็จะหายนะอืม อ่า
ดูนะ
<laughs> อ้าว
ยิ้มแล้วเนี่ยนิด
อ้าวต่อไปนี่เสร็จแล้ว นะอ้าวเสร็จตรงข้อข้อข้อเท้าทีนี้ตรงนี้ข้อเท้าต่อไปเอ็นร้อยหวาย นะเอ็นร้อยหวายเข้าเราก็นวดอย่างนี้ก่อน เนี่ยนวดอย่างนี้ก่อน เรานวดอย่างนี้ก่อนแล้วก็มาทำนี้ อ่าเนี่ยดึงขึ้นมา
ไม่ต้องมา
ดึงขึ้นมา
ดึง
ดึงขึ้นมา
ช้าๆไม่ต้องรีบ
นะ อ่ามาช้าๆเนี่ยช้า อ้าวเสร็จแล้วเราก็มา เอาใจอีกครั้งก็คือนวดอีกรอบหนึ่งนวดด้วยปลายนิ้ว พอนวดเสร็จเราก็นี่เห็นไหม โยนรับกันเลยโยน โยนรับ
หนักมาก
อ่านะ เอาทีนี้เสร็จตรง หลังเท้าฝ่าเท้าเสร็จเราก็ขึ้นน่องเลยทีนี้เอียงตัวหน่อยนึง นะ อ้าวเอียงอย่างนี้หน่อยนึงแล้วก็รูดขึ้นไปกัน พอถึงตรงนี้เชิดขึ้นหน่อย ไป แล้วก็เชิดขึ้นหน่อยไม่นั้นเดี๋ยวเขียวนะ แล้วหยุดเป็นระยะระยะ ระยะระยะ
ลงน้ำมันหน่อยมันฝืด
ระยะ กระดึบ กระดึบไป ไปกระดึบกระดึบกระดึบไป ถึงน่องเลยนะถึงน่องเลย อ้าวทีนี้อีกข้างหนึ่งข้างนอกเป็นลาดหน้าแข้งไป เราก็เหมือนกันเนี่ยใช้กำปั้นเข้าไป อ่าปั๊มไม่เอกก็งี้โกดขึ้นไปเรงเออไปลื่นลื่นก่อนลื่นลื่นก่อน แล้วก็หยุดเป็นจังหวะ หยุดเป็นจังหวะ จังหวะจังหวะ สลับกับการนวดขึ้นไป ลื่นขึ้นไป ลื่นขึ้นไปนะ ลื่นขึ้นไปแล้วก็หยุดเสียมั่งเนี่ย เปิดขึ้นไปเอาเสร็จด้านในเสร็จด้านนอกลาดหน้าแข้งเสร็จต่อไปสาวน่อง อ่า อ่ายืดแล้ว อ่าสาวน่อง การสาวน่องเราต้องมือระยะมันต้องอยู่แบบนี้ นะ ต่างระดับกัน มือนี้สาวมือนี้สาวมือนู้นขึ้นไปมือโน้นขึ้นไปมือโน้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อ่ะพอถึงใต้เข่าพอถึงใต้เข่าเราก็ใช้นิ้วกลางนี่นะ แล้วก็ดึงเอ็นนี่เลย <laughs> แล้วก็ตรงนี้ด้วยอ่านี่เอ็นหมูควาย
น่าจะ
นะเอ็นหมูควายแล้วก็ดึงใต้เอ็นใต้ใต้เข่า
แต่ว่า ไม่ไม่ลึกลงมานะกลับลงไปข้างล่างใหม่
นะ อ่า
ไม่รอด
แล้วเราก็ผ่อนคลายแบบนี้
หาย
ผ่อนคลายแบบนี้ นะ เราจะอย่างเงี้ยผ่อนคลายนะ อ่าเราจะทำอย่างนี้บ้างก็ได้ไม่ผิดเนาะนี่นี่นี่ ไม่ผิด อ้าว เออ อ้าวเสร็จมาถึงสะบ้าหัวเข่าตรงนี้เราก็พยายามนวดเนาะ นวดด้วยนวดด้วย อ้าวเสร็จ เราก็เอามา อ่า ตรงนี้นะผ่อนคลายได้หน่อยหนึ่งเอาต่อไปเปลี่ยนข้าง นะ ดูเปลี่ยนข้างเนาะเวลาเรา เอา สมมติว่าเปลี่ยนข้างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย พอเปลี่ยนข้างมาห่อด้านนี้ทีนี้ใช่ไหม เปลี่ยนมาห่อด้านนี้ นะ ห่อเท้าเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มานวดข้างนี้ นวดเสร็จ นวดเสร็จทีนี้เช็ดน้ำมัน นี่เราจะเช็ดน้ำมันเลยทางลัดแล้วนะ
อ๋อ
โอ้ตัวสุดข้างเลย
<laughs> เพราะข้างซ้ายเหมือนกับข้างขวา
อ๋อเช็ดน้ำมันก่อนเช็ดน้ำมัน
อ่าทีนี้เราจะเช็ดน้ำมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดนี่ไม่ได้เช็ด
สองข้างเรานวดเสร็จสองข้างแล้ว
อ่าเสร็จแล้วอ่าเอา
นวดเสร็จสองข้างแล้วเนาะ
อาจารย์ขึ้นทางด่วนแล้ว
เออปั๊บเราก็
ขึ้นทางด่วน
นี่แหละนวดสะบ้าหัวเข่ากัน อ่า นะก็คือเช็ดน้ำมันนั่นเองเช็ดน้ำมันที่หัวเข่าแล้วเมื่อเวลาเราลูดเบาๆลงมานี่เบาๆลงมา พอขาขึ้นก็หนักหน่อย เช็ดน้ำมันลักษณะของการนวด เช็ดน้ำมันนะ
มั่วไปเรื่อย
อ่า ข้างล่างก็เหมือนกันนะ เช็ดน้ำมันด้วยวิธี กดลงไปอ่า เอาทีนี้ทั้งสองข้างเรานวดเสร็จเรียบร้อย นะแล้วเราก็มา อ่าเราก็มาที่ปลายเท้ากันเลยทีนี้นะ มาที่ปลายเท้า เอากดลงหน่อย นี่เช็ดน้ำมันเสร็จแล้วเนาะ อ่าเมื่อเมื่อกี้ตรงนี้เอ่อ ถือว่าเช็ดแล้วเนาะ <laughs> ถือเช็ดแล้วนี่เช็ดแล้วเช็ดแล้วเช็ดแล้วก็ดึง ดึงแล้วเอาดึงแล้ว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  จึกจึกทั้งสองข้าง
มีคนอยู่
เอาดึงเสร็จเอาทีนี้กดลง แล้วก็ดึงขึ
นั่นน่ะดังกึบ้
น
หลัง
ไม่ดังไม่ดื้อว่ะ
อ่า
ดังกึบ
<laughs> อ่าพอมาชิดกันอย่างนี้ปั๊บนะ แล้วเราก็
ไม่ดังไม่เป็นไร
ทุบทุบทุบ นะ
ทุบต่อตา
เราก็ทุบฝ่าเท้าก่อนนะทุบฝ่าเท้า
ตำลง
ปึ๊ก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 นี่ นะทุบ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  ทุบทุบ แล้วก็ตรงเอ่อนี่ลาดหน้าแข้งลาดหน้าแข้งเราทุบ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 
ไม่ไหนแล้ว
อ่าทุบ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  อันนี้ก็เหมือนกันทุบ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 ขึ้นอย่างเดียว ของเรานี่ขึ้นเลยขึ้นไม่ลงเลย <laughs> อ่ะอ่าก็ครบทุกอย่าง ทุกท่าเรียบร้อยทั้งซ้ายทั้งขวาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆอืม ก็เสร็จชั่วโมงกว่าๆนะ
เดี๋ยวดังด้วยเฮ้ย
อ่า
ดึงไม่ได้
โอเค
กี่นาที หลักสูตรเลยนะของอาจารย์เมื่อกี้
เออ
พี่จะตัดเป็นตอนเป็นตอน
เร่งรัด
อ่า
เสร็จ
ตัดเป็นตอน
ตัดเป็นตอนเป็นตอนเราจะได้
ก็ไปตัดเอาเลย
ได้ครับ